บูลลี่ก็ปล่อยเขาไปเราชินแล้วอะช่วงแรกๆก็มีเราก็จะช่วงแรกๆก็เครียดแต่หลังเริ่มปล่อยวางแล้ว
วันนี้คือ character ที่ไม่มีซ้ำใครเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมเรามีความสุขนะเราอยากทำอะไรก็ทำชีวิตของเรามีแค่ชีวิตเดียวอยากทำอะไรทำไปเลย
นี่แหละค่ะก็เป็นแนวคิดแบบมั่นอกมั่นใจเนาะก็เป็นสไตล์ของเก่งธชยเนี่ยแหละแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมคือถ้าไม่ปังไม่ใช่เก่งธชยแน่นอนนะคะเอกลักษณ์นี้มีให้เห็นในโชว์ทุกงานมาหลายปีแล้วค่ะรวมกับการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบผสมผสานนะคะทั้งจากการเอื้อนแบบไทยเดิมเนื้อเพลงก็อิงวรรณคดีต่างๆค่ะธีมที่เห็นนี้วางเองทั้งหมดนะคะก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากเลยอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้มีฟันเขี้ยวเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะสื่อถึงยักษ์ตัวละครในวรรณคดีที่ชื่นชอบนะคะตอนนี้ลงทุนไปติดแบบถาวรคล้ายกับวีเนียร์มาแล้ว2ปีค่ะช่วงแรกๆมีปัญหาเหมือนกันคือจะกินจะพูดมันก็ไม่ถนัดนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากก็ดูแลรักษาความสะอาดอย่างเคร่งครัดแบบเดียวกับการใส่อุปกรณ์เหล็กดัดฟันแบบนั้นแหละค่ะหรือว่าฟันปลอมนะคะก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรแต่เรื่องที่หนักใจจากฟันเขี้ยวตอนนี้กลับเป็นการบูลลี่วิจารณ์แรงจากชาวเน็ตซึ่งเจ้าตัวบอกงงมากนะคะเรื่องฟันนี่ทำไมถึงมาบูลลี่กันค่ะ
เขี้ยวเราก็ทำออกมาแบบ เป็นถาวรเลยอะครับ
อา
ครับผมเราอยากเป็นยักษ์ไง
อา
ก็เลยทำเขี้ยวออกมาให้เป็นยักษ์
อามันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมคะพอเราทำไปอย่างเงี้ย
ชอบยักษ์ มามีแค่วันสองวันแรกครับเพราะวันสองวันแรกเราจะไม่ถนัดในการพูดครับหรือว่าร้องเพลงแบบนี้ครับแล้วถ้าเกิดเราชินแล้วมันก็จะถนัดในการใช้งาน
อา
มันแค่เหมือนเราใส่เวลาเราจัดฟันแล้วมันก็จะมีอุปกรณ์ในฟันเฉยๆ
ค่ะจริงๆกี่ปีแล้วคะที่อยู่กับเขี้ยวนี้อะ
ประมาณนั้น เขี้ยวนี้ประมาณปี2ปีนะครับจริงๆมันหักบ้างแล้วมันก็ต่อใหม่หักบ้างต่อใหม่
อาๆแต่ไม่มีผลกระทบอะไรกับการดำเนินชีวิตเลยกินข้าวอร่อยเหมือนเดิม
ไม่มีเลย กินข้าวอร่อยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
อา อา
ทุกอย่างเลยฮะ
แต่เรื่อง
<laughs>
คนดังหลายคนเขาบอกเข้าใจนะคะถ้าจะบูลลี่เรื่องอะไรก็บูลลี่ได้ทั้งนั้นไม่ต้องมาหาเหตุผลนะคะเช่นเดียวกับเก่งธชยเข้าใจว่าเป็นคนสาธารณะมีคนรักคนไม่ชอบสิ่งที่ทำให้ผ่านมาได้ก็เป็นนิยามของคำว่าอยู่วงการนี้ต้องสตรองค่ะแล้วก็รักตัวเองให้มากนะคะให้คุณค่ากับความเป็นตัวเองและง่ายที่สุดก็คือไม่เก็บทุกเรื่องมาคิดมากค่ะ